JK พวกเพียบเข้ามาเลยถ้ามึงเซียน JK พวกเพียบของไม่ถึงไม่ต้องเทียบ JK จันทร์อังคารกู JK GTR กู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดกูใน GTA จันทร์อังคารกู JK GTR กู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดกูใน GTA
JK จะไม่อยากเป็นศพนอนดิ้นดิกดิก หายใจพวกกูก็เหมือนเสียงปืนคลิกคลิกพวกกูคำรามขนาดทางไม่งั้นคงตาพลิกพลิกพวกกูปล่อยนาทีมาพวกมึงกำลังซวย
JK จันทร์อังคารกู JK GTR กู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดกูใน GTA จันทร์อังคารกู JK GTR กู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดกูใน GTA
เห่ากันกูจะชิงของได้เวลาออกล่าใครที่เก่งให้มันมาออกหน้าลงเข้าวอสตี้ในสัตว์ออกยากกูขับรถมีแต่คนแสนแสนเงินในกระเป๋าพวกกูเป็นแพ็คแพ้หัวหน้าแก๊งกูก็อดซิลล่าคนนำทัพกูคืออาตู้มึงจะมาเดี่ยวหรือมาคู่กูเห็นมึงถอยไม่เป็นท่าพวกมึงยับพวกมึงยับกันไปทั้งเส้นคุยเล่นพวกมึงเล่นพวกมึงเล่นกันไปทั้งเซิร์ฟไอ้เหี้ย
NGR ไม่ใช่ NRT จะทะลึ่งกับกูเดี๋ยวจะตายคาที่เงินที่มีมันไม่ใช่แผนสองแผนกูคือแชมป์ของแชมป์พวกมึงกูดีกี่แม่ NGR ไม่ใช่ NRT จะทะลึ่งกับกูเดี๋ยวจะตายคาที่เงินที่มีมันไม่ใช่แผนสองแผนกูคือแชมป์ของแชมป์พวกมึงกูดีกี่
อยากได้อะไรให้ในสายดำเทาพวกมึงอยากได้กัญชาหรือว่าฝิ่นบรรเทาขายกันจนรวยคอมีเพชรมันวาวกูให้มึงยกกันมาทั้งเซ็ตว่าพวกมึงมันลาวกูมีกันเป็นฝูงแต่เสกวัดไม่บินเดี่ยวให้ลูกกระจอกไม่ต้องหวังจะอิงเกี่ยวพกปืนนักรบแต่ดันหวังจะยิงเหี่ยวอยากจะหอยก็ตามใจเพราะพวกกูไม่ได้ยินเสี่ยวถ้าพันมากินเปรียวกูจับฆ่าทำแกงขวดสวิงกับรัติการมาพร้อมเสื้อผ้าดำแดงอยู่กับประตูนั่งอยู่ในปาร์ตี้มึงอย่าหาทางสู้เพราะเดี๋ยวจะตายคาที่พวกกูฆ่าไปกี่คนไม่รู้ได้อารีอย่ามาคุยกับกูไอ้พวกที่ตูดคาขี้พวกกูมีความสุขอยู่ในวอร์ซิตี้ขายยาส่งออกกันไปไมอามี่ไอ้สัส
NGR ไม่ใช่ NRT จะทะลึ่งกับกูเดี๋ยวจะตายคาที่เงินที่มีมันไม่ใช่แผนสองแผนกูคือแชมป์ของแชมป์พวกมึงกูดีกี่แม่ NGR ไม่ใช่ NRT จะทะลึ่งกับกูเดี๋ยวจะตายคาที่เงินที่มีมันไม่ใช่แผนสองแผนกูคือแชมป์ของแชมป์พวกมึงกูดีกี่แม่
Pando killed the beat.
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันง่ายๆกูเก็บเรียบในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันง่ายๆกูเก็บเรียบในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้คิดจะเทียบรัศมีไอ้สัตว์กับพวกกูทำมึงจางอะถ้าพลาดมาเจอพวกกูอาวุธทุกชิ้นคือมึงต้องวางอะไม่สนว่ามึงเป็นใครมึงจำเอาไว้กูตอนตีไอ้สัตว์แล้วมันกูหนักจริงมันทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวาคือสายฟ้านี่คืออีกคนที่พวกมึงกลัวเกรงถ้าห้าวในทีมกูเดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปลัวเองและใน someday พวกกูไม่สนว่าใครใหญ่ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ให้มึงทำความเข้าใจใหม่และมือซ้ายกูคือซุดกูเสกกระสุนทะลุกำบาลและเพียงแค่วินาทีเดียวกูทำให้พวกมึงอันตรธาน.38 เป่าขมับทำมึงดับพวกมึงหลับแบบไม่ฟื้นล้มทั้งยืนไม่มีกลับไอ้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกู แค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ไทยกล้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกอะกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยืนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในทีมกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้ skill มึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็พอใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมันมัดกับโต๊ะราดน้ำมันและก็เผาโซนอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดในเจอสนับของอังนางอะกูเชื่อในไมจีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหน่อยที่ยังไม่ถอยกูตีอีกที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้มะเขือสเต็ปโหดกูจับมีดแล้วก็กระโดดแทงในไฟกูฟรีสไตล์กูเสียไม่ได้มันไม่มีกฎแบนมันรวมกันมาให้หมดถ้าพวกมึงคิดว่าพวกมึงคนจริงมึงโดนกูคิวหมดถ้าหากว่าพวกกูมากันหมดทีมมันคือกูให้มึงรู้ดี skill กูจัดจ้านในพวกมึงดีแต่ปาก skill play มึงลองไปหัดบ้างเจอกันเคกูรับรองว่าพวกมึงกรีดแตกแต่พวกมึงงีบแตกในตอนที่มันกูอัดหน้าแอมปี้ฝากมาบอกเพจจะมีสักคนที่เจ๋งจริงก็พวกกูเสียไม่ได้ถ้าพวกมึงห้าวเดี๋ยวมึงได้เห็นดีถ้าเจอกับขุนแผนในพวกมึงเตรียมไปจองเมนมึงจำไว้กูเสียไม่ได้ใน FiveM กูครองเกมที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบสัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้
พวกเชื่อไม่ควรจะเฟกส้นตีนกูพร้อมแจกพร้อมแบก on your face และมึงไม่จะสนเชื่อมาได้เอามาเบสอะและมึงก็รู้โนหนึ่งว่าใช่ละฮะเอ้ยว่าใช่เอ้ย fuck you bitch don't wanna talk my way พวกกู getting high all day fuck มึงไม่wantจะเทียบกู okay fuck you bitch fuck shit no brain fuck Don't hit don't this no game fuck that shit that is slow name fucking shit no sin no play และชากูสู่เท้าอ่ะเสียเวลาชิบหายอ่ะเชื่อว่ากูจะเมาอ่ะ money on the floor อ่ะเชื่อตัวไหนจะเอาอ่ะซัดมึงลงไปนอนอ่ะมันมึงโคตรจะบอลแล้วพวกกูแยบหนึ่งบาทแล้วมึงจะเฟกโชว์พาวอ่ะเชื่อมึงโคตรจะมึงไม่อยากกับเด็กโดมเก่าอ่ะสาวพวกมึงไม่แลไม่เข้ามาโมคุยยาวอ่ะเพื่อนกูจับไปสามต่อคิวเรียงนอนเลยอ่ะพวกกูปล่อยเงินกันเป็นผลถ้าอยากเทียบรัศมีไม่ได้ผลเงินโกงกูเป็นชั้นๆอ่ะให้พ่อมึงมาขนอ่ะเชื่อพวกกูยังสูงอ่ะพวกกูไม่เคยสนบอลเอกูสเตย์เกซิตี้มีเรื่องไหมน้องให้มึงมาฟ้องดิสนีย์อยากรู้จักคำว่าแพ้ให้มึงมาหาที่พี่และส้นตีนกูพร้อมเสนอกูรอเกซิตี้แลกกับดิสนีย์อ่ะเอ้ย what's up ใช่เอ้ย fuck you be the one that talk my way พวกกู getting high all day fuck มึงไม่วันจะเทียบกูโอเค fuck you bitch fuck shit no brain fuck don't hit don't this no game fuck that shit that is no name fucking shit no shit no play นี่มา like saw me อ่ะเจอ GTR กับเพื่อนกู fake saw me เวฟร้อยพวกกูไม่เฟี้ยวมึงอย่ามาเทียบ saw me พวกมาหากับกูเป็นโหลมึงยังเฟี้ยว saw me พวกกูอยู่ในคันหาแต่มึงมันนอกคอกนาเงินทองพวกกูไม่เหลือกูไม่ได้ขู่กันโชคมาแล้วโคตรพ่อมึงโคตรจะบังกูไม่ได้อยากจะพุ่งตามแต่เด็กที่เหี้ยมึงไอสัตว์มันบอกว่าการทะลุถุงยางของโคตรพ่อมึงเกิดไม่โคตรพ่อมึงมาตามไปดูเพื่อนๆมึงดูเด็กที่อยากจะเดินตามอ่ะ กูไม่ได้เฟียแต่เบิร์ดยางกูส่งมึงกลับไปที่ที่มึงชอบกูลงมามึงบอกกูขับแลมโบกินีเชียจะแค่เข้ามาตามไม่ได้พีฟ้าพวกกูจอฟังมาเอได้มีแล้วพวกกูมีเป็นคันโดยเฉพาะปกติกันทองปีนี้เอ้ย what's up ใช่เอ้ย fuck you be the one that talk my way พวกกู getting high all day fuck มึงไม่วันจะเทียบกูโอเค fuck you bitch fuck shit no brain fuck don't hit don't this no game fuck that shit that is no name fucking shit no shit no play
Chill, chill.
ได้มา hey get out of bad bitch ถองสามมันตอนแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงตัวมันโดนก็เหยียบไปแทบมิเชื่อปากมึงตอนแหลมันทำได้เจอดีอ่ะพี่มึงส่งกระเป๋านางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระจกหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลี่ยมพวกมึงไม่คมมึงโดนกูไล่จะตายฟรีอ่ะพวกกูใช้สมองนำทางก็เดินนะขนาดพวกกูหลอกใช้ลูกพี่ไม่อยากกูเดินตามเลยสมองและเล่ห์เหลี่ยมเชื่อกูดีงามกล้าได้กล้าเสียแต่วันนี้กูมีบานเลยสัตว์พังผ้าเสียให้ตัวดีแต่กูทำมึงกับชีวิตมึงเชี่ยปีเลยพวกกูตั้งกฎมาเฟียจนได้ดีหัวใจพวกกูก็ทิ้งพวกกูไม่แคร์เลยไม่มีเลยเชี่ยกูพี่อ่ะน้ำมันสมองและเพื่อนพ้องอ่ะกูลากมึงตายไป สองอ่ะพวกมึงเลือดร้อนอ่ะกูสู้จนตัวตายถึงของกูก็ไม่พร้อมอ่ะแต่ฝีมือกูรับประกันยังไงมึงก็ไม่รอดอีกน้อง Diamond Head ไวและปะอัศเวนอ่ะฉันหนาวบารมีกูส่งกับพวกมึงอีกที่จริงอ่ะเทียบไม่อยากจะเทียบเหรอพวกมึงอยากจะปิงอ่ะพวกกูไม่ลงพวกมึงไม่เจอไม่อยากจะลิง Diamond Head get out of bad bitch ทองสั่งมันตอแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมันโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำได้เจอดีอ่ะนี่มึงส่งกระโปรงนางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระโจยหาไล่ก็ทำดีอ่ะเหลียพวกมึงไม่คงมึงโดนไล่จะตายฟรีอ่ะมึงคิดจะเหลียแล้วมึงจะกลัวกูขอลองอย่างโง่บ่อยถ้าเกิดมึงเจอพวกกูไม่โดนมึงควรจะใช้โชคหน่อยเชื่อมึงควรจะคิดสักนิดมึงควรจะรักทั้งโลกหน่อยเพราะว่ามึงหิวจนพวกมึงโง่พวกมึงเลยโลภเลยโง่บ่อยระดับบอสบางบอกกูสั่งแผนมากับมือขวาตากูพร้อมปิดไม่ผิดแผนมึงกับกูมันห่างไกลมันห่างไปสุดแขนสิ่งที่พวกกูไม่ชอบคือปากเมียมึงตอแหลไงเชื่อลงมากลับมารู้จักแม่มึงลงมากลับบอกกับเพื่อนๆแล้วผมมึงได้จะคุยดีๆแต่ใช้กูปากพูดปากกูเป็นหนึ่งฉากเฮียมึงปากตะปากเดี๋ยวพวกกูไม่คนกูพ่อมึงขอจะบ้าเฮียกูไม่สนใจจะผลประโยชน์หรือหลบหลีกอ่ะพวกกูไม่สนใครจะจบเถอะหรือเปิดอีกพวกมึงโคตรจะปอบอ่ะโดนกูโดดทีมไม่สนิทกูบิดบทมึงไม่สนุกกูบิดอีกไงใช่มา hey get out of bad bitch ทองสั่งมึงตอแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมันโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำได้เจอดีเมียมึงส่งกระเป๋านางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระโจยหาไล่ก็ทำดีอ่ะเดี๋ยวพวกมึงไม่คงมันโดนกูไล่จะตายฟรี
ควรไรสัตว์ที่เขาด่ามึงว่าควายเพราะสมองมึงมันควายควายจะไม่โลกแกงมึงกูบิดเองกูบิดจนตาลายเองกูบิดจนมึงตายควายพวกโง่ตีไอ้สัตว์ไม่ได้อร่อยเป็นลูกโม่กล้าทวงเมื่อไหร่สัตว์หรือทำให้เพลงก็ยืนโก้หลังพวกกูยืมเสร็จมึงเดี๋ยวกูขู่แบบกันโชว์แล้วพ่อแม่มึงภูมิใจอ่ะที่มีลูกชายโง่อย่ามาซักในเขตฉันเดี๋ยวมึงจะโดนพวกกูไล่ทรงกูระดับบอสแต่ว่าพวกมึงระดับไพ่อ่ะจะได้ไม่กล้าพูดเอาหรอกว่าพ่อมึงเป็นใบแต่หัวเมียมึงเอามาเดี๋ยวกูเอาไปคืนให้ตอนนี้ยังมีคือท้องพิธีกรเสียงตลาดเสียงเมื่อไหร่เหี้ยขนาดเมียมึงยังจับเอ้ยเก่งแต่หน้าหน่อยสัตว์เดี๋ยวมีแต่รอบกัดไม่พอใจควยไรมึงก็เด้งดีสัตว์
Hey get out of bad bitch ทองสั่งมึงตอแหล so fuck you that shit I fuck you bad bitch fuck you bad shit อ่ะเชื่อมึงมึงรู้ตัวมันโดนกูเหยียบไปแทบมิดเชื่อปากมึงตอแหลมึงทำได้เจอดีเมียมึงส่งกระเป๋านางไล่ตัวดีอ่ะบอกมึงส่งกระโจยหาไล่ก็ทำดีอ่ะเดี๋ยวพวกมึงไม่คงมันโดนกูไล่ตายฟรีอ่ะเชี่ย
ฮะว่าเล่นกับไม้แกงตอนนี้พวกกูก็จะหายแบงแบงเท้าแม่งลอยเป็นไฟแบงและเรียนไม่เชี่ยมันเป็นไฮแทงสัสแล้ววันในตอนนี้พวกกูมากับแกงไม่สนพวกกระจอกที่ตายแรงและมึงตอนแหลพวกกูเคียนตายชูกูว่าเล่นส่งให้มึงไปตายไอ้พวกตอนแหลกูว่ามึงหยุดพลาดสงครามโลกมันได้เป็นกูอันโนที่สนับเข้ามาสับชนะสงครามแล้วก็ยาฮูแล้วพวกกูตีหน่อยมันก็ร้องไม่พักเมียมึงมันแอบล่างไอ้สัตว์มันอยากซักไอ้เหี้ยเป็นเป็ดมันก็นับไม่หมดมันเป็นแบบซ้อมหนักที่ทำมึงหัวโหดไอ้เหี้ยสมมติว่าเบียร์พวกมึงแอคความเฟี้ยวกูไม่อยากจะพูดเยอะไอ้สัตว์ไม่พูดแล้วสาวสวยไปกินเป็นโนกูฟังกูโตถ้าไม่เก่งมึงไม่เก่าว่าเรียนกูโกโก้อยู่ในยุคไฮเทคแต่เกิดยุคโลโซไม่ต้องมายืนแอคไอ้สัตว์มึงมัน no no let it go for the bad bitch let it go yeah.
ฮะวันแรกที่ดำนายแก๊งตอนนี้พวกกูก็จะหายแบงแบงเท้าแม่งลอยเป็นไฟแบงและเรียนไม่เชี่ยมันเป็นไฮแทงไอ้สัสแล้ววันในตอนนี้พวกกูเมาแก๊งไม่สนพวกกระจอกที่ตายแรงและมึงตอนแหลพวกกูเคียนตายชูกูว่าเลยจะส่งให้มึงไปตายเฮีย
ขอโทษจริงๆ กูไม่รู้มึงโง่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก buffalo แต่ถ้าเป็นความคิดเขาก็เรียกว่าอีโก้แต่ถ้าเป็นเมียมึงเนี่ยเขาเรียกว่าอีโง่ไม่มีใครประดิษฐ์กูมีแต่ลูกโม่รุ่นสู่รุ่นเหมือนกับความลูกโซ่ไหนว่าเจ๋งกูเห็นแล้วยังดูโง่แต่ถ้าเรื่องยี่เคี้ยนี่กูเรียกมึงเอาโล่มึงยังแอคอะแอคฟอร์มเฟลส่งมืออย่างเสี่ยวมึงมีไรเปล่าเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เดี๋ยวกูนัดมาใส่เดี่ยวทางเดินกูยังเปลี่ยวมึงอะอย่าห้าวขอโทษจริงๆที่กูทำเมียมึงเศร้าก็เมียมึงง่ายกูเลยเรียกมาเด้า